สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับอาจารย์หน่องมีเรื่องมาเล่า วันนี้เสนอเรื่อง พลังของการเป็นผู้ให้ ผู้ฟังทุกท่านครับ ดังที่เราทราบกันมาเนิ่นนานว่า คนที่เกิดมาแล้วชอบที่จะเป็นผู้ให้นั้น ย่อมสง่างาม การเป็นผู้ให้นั้น ย่อมมีบารมี เป็นที่กล่าวขวัญถึงในทุกวงสังคม เกิดการยอมรับ เส้นทางของชีวิตก็จะปรากฏแต่เรื่องราวที่ดี มีโอกาสที่งดงามเข้ามาอยู่ในชีวิตของคนนั้นๆเสมอ ผู้ที่เกิดมาชอบเป็นผู้ให้ ไปที่ใด ก็เกิดการยอมรับ เกิดความเคารพนับถือ มีผู้คนศรัทธาเลื่อมใส สามารถนะครับเป็นผู้นำทางความคิดได้ สามารถที่จะโน้มน้าวโน้มนำผู้คนได้อย่างสร้างสรรค์อยู่เสมอ เราจะเห็นตัวอย่างของผู้ที่เป็นผู้ให้ในสังคมโลกใบนี้มากมาย และยิ่งในสถานการณ์แบบนี้ เราก็จะเห็นผู้ที่เสียสละ เป็นจิตอาสาคอยช่วยเหลือในสังคม คอยส่งมอบ คอยดูแล นี่แหละครับ ความงดงามของการดำเนินชีวิต ดังนั้นพลังหากเราสร้างสรรค์ออกมาจากภายใน ด้วยการดูแลและเสริมสร้างจิตใจอยู่ตลอดเวลา ความสุขความสง่างาม ก็จะเกิดขึ้นได้สร้างขึ้นได้ ดังนั้นครับ เพียงแต่ว่าในทุกการดำเนินชีวิตหากคิดจะเป็นผู้ให้ ต้องใส่ความจริงใจอยู่อย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นครับ ความจริงใจคือหัวใจสำคัญ วิกฤตวิสัยทัศน์วินัยสามสิ่งก็พิสูจน์จิตใจของเราได้ การให้ความสำคัญกับเรื่องของ mindset บริหารเวลาด้วยการอ่านหนังสือและนั่งสมาธิ มองทุกอุปสรรคเปลี่ยนให้กลายเป็นอุปกรณ์ เพียงเท่านี้ครับ สิ่งต่างๆก็จะก่อให้เกิดพลังของการเป็นผู้ให้ในสังคมได้อย่างสง่างาม นี่คือเรื่องราวดีๆที่ WLDC สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคม ได้สร้างสรรค์ รังสรรค์และเสกสรรขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ คำว่าติตันไม่มีในปัญญา หากเรามีจิตใจของการเป็นผู้ให้ เป็นปัจจัยสำคัญเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและทรงคุณค่าครับ วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกๆท่านนั้นมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนั้นผ่านพ้นทุกวิกฤตไปได้ด้วยดี อุดมไปด้วยโชคลาภเป็นบุคคลที่โชคดี โชคดี และโชคดี เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ